สวัสดีครับ พบกับพี่ฟิล์มอีกแล้วนะครับ ใน Brookhaven วันนี้นะครับเราอยู่กับน้องๆ เอ ฟ ซี ของเราเช่นเคยเลย วันนี้นะครับอาจจะเห็นแบบมีการเปิดคลิปที่เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย เพราะวันนี้นะครับเราจะพาน้องๆของเรานะครับ มาทำขบวนพาเหรดกีฬาสีกันนั่นเอง โดยรอบนี้ของเรานะครับก็จะมีทั้งหมดด้วยกันสามสีนั่นเองนะครับ ก็จะมีสีฟ้านี่นะครับอยู่ตรงด้านนี้เลยเอาสีฟ้ากระโดดนะครับผมสีฟ้านี่สีฟ้าอยู่ตรงด้านนี้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของสีส้มครับอยู่ตรงกลางนี่เลยอยู่ด้านหลังพี่ตรงด้านนี้นะครับอ่ะสีส้มกระโดดหน่อยครับนี่อุ้ยสีส้มแบบจริงจังมากเลยอะแต่งสวยนะสแตนเชียต่อมานะครับก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับสีชมพูก็จะอยู่นี้เลยมุมข้างๆนะครับเอาสีชมพูกระโดดหน่อยครับสีชมพู อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนั่นเองนะครับผมเออทั้งหมดสามสีของเราวันนี้นะครับก็จะมาจัดนะครับในส่วนของขบวนพาเหรดของแต่ละสีนะครับโดยแต่ละสีนะครับสามารถที่จะกำหนดธีมของขบวนพาเหรดตัวเองได้เลยนะครับจะเป็นธีมสวรรค์นะครับธีมนางฟ้านะครับหรือว่าจะเป็นธีมตามเรื่องราวในเทพนิยายต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือแม้จะเป็นธีมประเทศนะครับแบบว่าตอนแรกนะพี่กำหนดให้มีสีแดงเว้ยคาดหวังว่าจะมีคนทำประเทศจีนแต่ไม่มีน้องขอเปลี่ยนเป็นสีส้มนั่นเองนะครับแต่เราจะมาดูกันแล้วกันว่าน้องที่ขอเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีส้มเนี่ยจะทำอะไรออกมานั่นเองนะครับเออแล้วก็จะมีในส่วนของสีฟ้านะครับผู้สีฟ้าการแต่งตัวคือบอกเลยว่าเลิศมากแค่เห็นแบบเนี้ยก็คือแบบมงกงมงกุฎเนาะเลิศมากแล้ว แล้วก็ยังมีในส่วนของสีชมพูนะครับสีชมพูเหมือนยังแต่งตัวไม่เสร็จกันด้วยนะ จะรอดูแล้วกันว่าสีชมพูเนี่ยขบวนพาเหรดจะออกมาเป็นประมาณไหน แล้วก็ออกมาในธีมอะไรนั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำขบวนพาเหรดด้วยกันแบบนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้นะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับว่าแต่ละสีเนี่ยมีใครนะครับที่เข้ามาทำคลิปกับเราบ้าง และอยู่สีอะไรกันบ้างนั่นเอง มาเริ่มกับสีแรกกันเลยนะครับกับสีฟ้านะครับก็จะมีในส่วนของน้องเอกนั่นเองนะครับโอ้โหยืนแบบสวยงามมากน้องเอกกล้ามแน่นมากนักกีฬาสุดๆพอต่อมาก็จะเป็นน้องนนท์นะครับน้องนิรินน้องคิวเริฟน้องนัว น้องแก้มบุ๋มนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านั่นเองวิสีฟ้าสแตนใหญ่มาก มาดูกับสีต่อมากันบ้างนะครับกับสีส้มนะครับสีส้มนี้ก็จะมีน้องชัยชานะครับผมน้องนาน่าน้องไวรัสนะแล้วก็คนนี้นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าชื่ออะไรน้องเออ๋อนี่ไงชื่อหลบมุมอยู่นะครับก็มีน้องเอนั่นเอง มาดูกับสีชมพูกันบ้างนะครับสีชมพูก็จะมีในส่วนของน้องโต้น้องสตาร์บัคนะครับน้องออมมี่นี่ครับน้องการ์ตูนและน้องพูดี้นั่นเองเออเป็นชุดไทยด้วยแอบเลิศนะเนี่ยสวยงามมากโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้แต่ละสีนะครับไปจัดในส่วนของขบวนพาเหรดของตัวเองได้เลยนะครับผมโดยขบวนพาเหรดรอบนี้จะให้น้องๆนะครับไปจัดที่บริเวณนู่นเลยนะครับข้างๆนะครับสนามบินนะครับเลยนี่เลยด้านหลังสนามบินนะครับบริเวณลานบินนั่นเองในการที่จะใช้จัดในรอบนี้นะครับน้องๆสามารถจัดแล้วก็จัดสรรกันมาแบบเต็มที่ได้เลยนะครับว่าจะทำขบวนออกมายังไง ลองคุยกันก่อนด้วยนะครับเวลาที่จะทำนะครับว่าเฮ้ยแกฉันอยากจะทำธีมเป็น fairy อ่ะฉันอยากอยู่ในเมือง fairy ฉันจะทำขบวนของฉันออกมาเป็นประมาณนี้ การแต่งตัวนะครับก็เป็นคะแนนให้กับเรานะครับเพราะว่ามันเป็นขบวนพาเหรดนั่นเองนะครับตอนนี้สีฟ้าก็เริ่มนะครับนี่เริ่มเริ่มมีการคุยกันเนาะถือป้ายเขียนป้ายนะครับคุยกันแล้วว่าเออท้องทะเลไหมอ่าคุยกันเรื่องท้องทะเลนะครับอาจจะทำธีมท้องทะเลใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกัน ส่วนสีอื่นๆนะครับก็เริ่มกระจัดกระจายกันไปตามจุดต่างๆนะครับของบริเวณนี้แล้วเนาะสีส้มก็นู่นอ่ะเลือกบริเวณด้านนู้นเลยนะเออบริเวณขอบแมปนะครับของสีส้มนั่นเองนี่สีส้มของเรานะครับมีน้องแฟกเนาะแล้วก็น้องนาน่าน้องเอนะครับวิ่งนี่มีตัวตึงนะเนี่ยสีส้มเนาะสีฟ้าก็มีตัวตึงเยอะเหมือนกันนะกับน้องคิวเลิฟแล้วก็น้องนัวแล้วก็ยังมีน้องนิรินนั่นเองเนาะน้องเอกด้วยนะเอกนี่ตึงเลยนะจ้าจะบอกให้เรื่องการแต่งข้าวแต่งของ ส่วนในส่วนของสีนะครับสีอะไรอ่ะสีชมพูสีชมพูพี่ไปไหนแล้วโอ้นี่สีชมพูอยู่ตรงด้านนี้ สีชมพูนะครับก็คือมีแต่คนตึงๆเยอะๆเลยนะครับทั้งคนที่แบบได้ที่หนึ่งนะครับ Cat Off ในซีซั่นที่แล้วด้วยนะเนี่ยนี่น้องการ์ตูนนั่นเองนะครับอยู่สีชมพูด้วย แล้วก็ยังมีน้องออม แล้วก็น้องพูดี้นะมีแต่คนทำฉากเลิศๆทำขบวนเลิศๆทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่าแต่ละขบวนเนี่ยจะมาในธีมอะไรกันบ้างนะครับสีส้มอย่าลืมไปอยู่ด้วยกันนะครับทำไมแยกย้ายกันอยู่อย่างนั้นล่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับตอนที่น้องๆเขาทำกันนะครับว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นประมาณไหนกันนั่นเองนะครับอย่าลืมมาทำสแตนเชียร์บริเวณจุดเกิดด้วยเด้อตอนนี้นะครับน้องๆของเราก็คือเริ่มมีการจัดสแตนเชียร์นะครับของสีตัวเองเนาะเป็นธีมต่างๆแล้วนะครับโดยธีมของสีต่างๆ ก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแล้วแต่จินตนาการของน้องๆนะครับก็มีความหลากหลายดีนะ ในส่วนของตรงนี้นะครับโอ้โหชมพูสู้ซ่านี่ก็ถือว่าสีชมพูก็จะออกแนวแบบว่าไปเทพนิยายท้องฟ้าเนาะนี่เหมือนต้น Candy Blossom เลยเหมือนมากเลย หน้าตาคล้ายคลึงกับ Candy Blossom มากเลยนะครับส่วนสีฟ้าเนาะสีฟ้าก็จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมอ่าสีฟ้านี่ก็จะมีน้องคิวเลิฟเนี่ยครับนี่เลย มาคุมเองเนาะนี่น่าจะเป็นประธานสีหรือเปล่าแต่เครื่องประดับการแต่งกายนี่ต้องบอกเลยว่า สวยงามอลังการมากเลยเนาะเหมาะกับการไปเดินถือป้ายของสีฟ้ามาก เออสวยงามมากสแตนเชียร์สีฟ้านะครับเหมือนการขังเนาะ <laughs> เหมือนการขังกองเชียร์เอาไว้ในในกรงอีกทีนึงก็แปลกดี หรือว่าเขากำลังจะเพิ่มต่อขึ้นไปให้แบบว่าเป็นเคล้าโครงสี่เหลี่ยมแล้วตรงกลางเปิดหรือเปล่าอาจจะยังไม่แน่ใจแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับกับสีฟ้าเนาะแต่สีฟ้าก็ถือว่าทำสแตนเชียร์ได้สวยนะ สวยมากเลยแหละมีความแบบดูเป็นจุดโค้งจุดวาวที่น้อยกว่าสีอื่นๆเนาะมันเลยทำให้ดูรกน้อยกว่าแล้วกันเนาะส่วนสีส้มนะครับก็จะเป็นสีส้มนะครับไฟสีส้ม ร้อนแรงนะครับเร็วแรงด้วยเออยังร้อนแรงเร็วแรงนะครับมีความแรงอีกทีดึงแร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 งได้อีกแรงได้อีกแรงได้อีกเนี่ยเออแม้กระทั่งในส่วนของตัวที่เป็นนี่ครับนี่เลยซุ้มนะครับที่เราจะไปในส่วนของจุดที่เราจะพาน้องๆไปจอดขบวนนะครับก็มีเหมือนกันอุ้ยมีมาสคอตด้วยสีอะไรอ่ะสีส้มหรือเปล่ามีมาสคอตเป็นน้องหมีสุดน่ารักด้วยนะครับเออน่ารักมากเลย ส่วนตัวรถนะครับในส่วนของตัวขบวนรถของเรานะครับตัวนี้ก็มีการรังสรรค์เนาะทำขึ้นมาอย่างสวยงาม มีป้ายขบวนสีด้วยนะนี่เป็นขบวนสีฟ้านี่ครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับท้องทะเลเนาะเหมือนรถสีฟ้านี่ยังไม่มีความคืบหน้าไป มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกำลังเริ่มตกแต่งกันในส่วนของตัวท้องทะเลแล้วนะครับมีตัวปะการงปะการังกันชัดเจนแล้วด้วยเนาะในส่วนของตัวนะครับที่เป็นสีฟ้าเนาะก็ถือว่ายังทำออกมาได้ยังไม่ยังไม่ได้น่าจะพอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ในส่วนของสีส้มน่าจะมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะสีส้มก็ถือว่าสวยเลยนะครับกับขบวนสีส้มนั่นเองขบวนสีส้มของเรานะครับก็โอ้โหอลังการมากเลยขบวนสีนี้มีน้องมาร์ทแล้วก็ยังมีน้องนาน่าอยู่ด้วยเนาะก็เลยจะได้เปรียบในเรื่องของการแต่งตัวพอสมควรนะเพราะว่าแต่งออกมาได้สวยแต่งออกมาได้เลิศเลยแหละเออแต่ไม่ใช่ว่าในส่วนของสีฟ้าจะไม่มีคนแบบได้เปรียบนะก็จะมีน้องนัวนะครับแล้วก็น้องคิวนะครับสองคนนี้ก็คือแต่งออกมาเลิศเหมือนกันเลยนะครับทำมาได้อลังการเช่นกันเลยมาดูกับส่วนของสีชมพูกันบ้างนะครับสีชมพูนี้โอ้โหความคืบหน้าแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอลังการงานสร้างมากพิงค์ชมพูนี่ครับการแต่งตัวชุดเอยได้ก็จะมาเกี่ยวกับหงส์ใช่ไหมเออสวยงามมากเลยแล้วจะรอดูนะครับกับสีชมพูนะว่าตอนทำเสร็จเนี่ยจะออกมาเป็นประมาณไหนนะเพราะตอนนี้สีชมพูเป็นตัวเต็งนะตอนนี้เลยนะในเรื่องของการแต่งนะครับว่าแต่งออกมาได้เลิศแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดเนาะในการแต่งนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปรอดูตอนที่น้องๆก็ทำเสร็จกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นประมาณไหนกันนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันมาครับมาครับมาครับสีชมพูมาครับอ่านี่เลยสีชมพูเนาะสีแรกนะครับที่เราจะเอามาตั้งขบวนเราวันนี้อ่ะมาจอดตรงนั้นแหละครับอ่ะตรงนี้ขึ้นมาสักนิดนึงแล้วกันครับอุ้ยมีร่มด้วยมีกลางลงกลางร่มนะเออสวยงามนะเนี่ยมีกลางลงกลางร่มดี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 มาเลยครับสีต่อมาครับผมสีต่อมาอุ้ยนี่มันรถแห่เทียนเลยนะครับสีส้มตรงนู้น <laughs> มองไกลๆแล้วเหมือนแห่เทียนพรรษานะครับสีฟ้าถอยให้สีชมพูเข้าๆมาหน่อยครับพี่แหมมาชิดเขาเหรอดมดากดมตูดเขาอยู่นี่แหมเออลงไปลงไปลงไปเอองามงามดีมากครับผมสีชมพูครับไม่ดมตูดกันนะครับขยับออกมานิดนึงขยับออกมาแล้วขยับออกมาครับอ่าโอเค perfect ครับผมสวยงามมากอ่าตอนนี้ไม่ดมดากแล้วนะครับสูดเข้าไปในดากรูดากเขาแล้วอีกนิดเดียวถอยถอยยืนดีๆดีๆครับอย่าทำอย่างนั้นครับไม่ไม่งามเลยนะเราอันนี้ประกอบกันเหรอคันนี้มีแค่นี้แหละครับสีฟ้าสีฟ้ามีแค่นี้เหรอสีฟ้าอยู่ไหนอีกสีฟ้าอยู่ไหนอีกจ้านี่แหละครับอ๋อมาแล้วนี่ครับ map ไม่โหลดหรือยังไงทำไมมันได้แค่นี้นี่ครับพี่สีฟ้าเนี่ยมันคือมินิมงมินิมอลแท้ก็สวยงามดีครับสวยงามดีเดี๋ยวเราจะเอาสีนะครับสีส้มมาไว้ก่อนแล้วสีฟ้าไว้ข้างหลังเลยครับผมสีฟ้าเชิญด้านหลังสุดเลยครับเดี๋ยวสีฟ้าอยู่ด้านหลังสุดนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มแห่กันเลยนะครับเดี๋ยวให้เวลาน้องๆจัดขบวนกันสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเราก็จะมาแห่กับขบวนกันเนาะเป็นขบวนพาเหรดของแต่ละสีนะครับผม
One hour later.
มาครับผมได้เวลาในการตรวจกันแล้วนะครับกับขบวนพาเหรดกีฬาสีของเราวันนี้อุ้ยเราไม่ได้ทำขบวนพาเหรดกีฬาสีต้องบอกเลยว่านานมากเลยนะมารอบนี้นะครับกับขบวนพาเหรดกีฬาสีของเรานะครับก็ถือว่าสวยกว่าเดิมแบบโอ้โห คูณสิบคูณยี่สิบเลยนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วที่เราทำเนี่ยจะเป็นคลิปเมื่อประมาณหนึ่งปีที่แล้วนะครับตอนนั้นกีฬาสีเราก็ยังดูมินิมอลมินิใจอยู่นะครับอาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างเท่านี้เนาะเออซึ่งตอนนี้นะครับกีฬาสีของเราเนาะที่เป็นขบวนพาเหรดนะครับต้องบอกเลยว่าอลังการแล้วก็สวยมากเลยเดี๋ยวเราจะให้นะครับแม่ทัพของแต่ละสีนะครับมาอธิบายให้เราฟังแล้วกันเนาะว่าแต่ละสีเนี่ยมีคอนเซปต์ยังไงนะครับแล้วก็ทำขบวนออกมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอุปสรรคยังไงหรือเหนื่อยล้าตรงไหนหรือเปล่าหรือว่ามันออกมาแล้วแบบอุ้ยมันเลิศมันเออตรงเป้าหมายเรายังไงนะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทีละคนกันเลยนะครับกับสีชมพูกันก่อนเลยนะครับผมสวัสดีสีชมพูครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เสียมภูมาธีมรัชกาลที่ห้านะครับ
อ๋อ อธิบายมาได้เลยครับผมกับธีมสมัยรัชกาลที่ห้านะครับเนาะมากับรถคันแรกเลยแล้วกัน
เออ ขบวนแรกก็จะเป็นพระราชวังครับแล้วก็มีน้ำตกเป็น
อะไรนะครับพระราชอะไรนะครับพระราชอะไรนะ
เออ พระราชวัง
อ่า มีอะไรอีกครับผม
ส่วนตรงกลางตรงกลางก็จะมีเป็นน้ำตกครับ แล้วขบวนต่อ
น้ำตกหรือน้ำพุครับน้ำตกหรือน้ำพุ
โอ้น้ำพุ
น้ำพุเนาะ
น้ำ
อืมน้ำตกเราไม่เหมือนกันนะเนี่ยมากับตรงข้างหลังว่าข้างหลังนี่เป็นอะไรครับผม
น้ำตกครับ เออขบวนนี้จะเป็นหอนาฬิกาครับ
เป็นหอนาฬิกานั่นเองเนาะมี inspire มาจากที่ไหนหรือเปล่าหอนาฬิกาอันนี้
เออคิดสดๆเลยครับ
โอ้คิดสดๆเลยเนาะแต่ก็สวยนะครับเออหอนาฬิกาดูแบบดูเป็นหอนาฬิกามากๆเลยแล้วก็มีเกี่ยวกับเป็นรูปหงส์ใช่ไหมเป็นรูปเหมือนหงส์ห่านเนาะสวยงามเหมือนกันเอามาประดับตกแต่งเออแต่พี่ชอบรถคันที่หนึ่งมากคันที่หนึ่งในส่วนของรถคันที่หนึ่งเนี่ยเป็นหอนาฬิกาเหมือนกันนะครับเป็น feel แบบพระบรมมหาราชวังเนาะก็ถือว่าสวยงามมากเลยเนาะเออคันที่หนึ่งเนี่ยโดดเด่นมากโดดเด่นมากของสีชมพูเลยมาดูกับคันต่อมาครับผมคันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องการ์ตูน
เออคันนี้นะครับก็จะเป็นพระราชวังที่สองครับ
อืมก็ถือว่าสวยงามครับอันนี้เนาะจะเป็นขบวนของสีชมพูนะครับอันนี้มี inspiration หรือว่ามีคอนเซปต์มาจากที่ไหนหรือเปล่าเอ่ยมีน้ำพุเหมือนกันเลยเนาะอยู่ด้านหน้าสวยงามมาก
เออขบวนนี้ก็ไม่มีเหมือนกันครับคิดสด
อ๋อเป็นการคิดสดๆขึ้นมาเลยใช่ไหมโอ้ยถือว่า create มากเพราะว่าเป็นการคิดสดๆขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับมีการ create มากแล้วใช้เวลาในการแต่งไม่นานมากด้วยนะครับแต่งออกมาได้สวยเลยแม้กระทั่งบริเวณด้านหน้านะเขาก็มีคนนะครับใส่ชุดไทยเนาะในสมัยรัชกาลที่ห้านะครับมายืนด้านหน้าด้วยเนาะซึ่งถือว่าเป็นชุดที่สวยงามเลยนะครับนี่เลยสวยงามมากสองคนนะครับเออเลือกคนมายืนได้ได้สวยแล้วก็แต่งตัวเหมือนกันเดียบเลยเนาะเออดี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 สวยงามมากเลยมาเรามาดูกับสีต่อมากันบ้างนะครับสีต่อมานี้ก็จะเป็นในส่วนของสีส้มแล้วนั่นเองนะครับสีส้มก็จะอยู่บริเวณด้านหลังนี้เลยมีมาสคอตด้วยเฮ้ยน่ารักมากเป็นน้องหมีสีส้มนะครับผมอ่ะสวัสดีนะครับแม่ทัพสีส้มนั่นเองครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนโอไฟเออร์ค่ะสีส้มเติม
อะไรนะครับเอาใหม่อีกทีนึงครับขอขอชื่ออีกนะเอาเลยสปายเลยอะไรกันนี้เอาใหม่อีกทีนึงสิ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่จากโอไฟเออร์
อ่า
สีส้มเติมไฟยิ้มค่ะ
อ่า เขามีสโลกงสโลแกนสีส้มเอามาทีละคันเลยครับผมมีอะไรบ้างยังไงเอ่ย
มากับขบวนแรกนะคะ จะเป็นขบวนเปิดไม่ไม่ค่อยมีอะไรเยอะมากแต่ก็สวย
จะเน้นเป็นป้ายขบวนอะไรใช่ไหมครับ แบบเออให้รู้แล้วว่านี่สีส้มมาแล้วนะจ๊ะอย่างเงี้ยเออ
ต่อจะเป็นอาณาจักรโอเลไฟเออร์ค่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นเจ้าหญิงอยู่
เออ เออเป็นเจ้าหญิงนั่งอยู่สวยงาม
แล้วก็ คันที่สามเป็นใช่คันที่สามนี้นะก็จะเป็นปราสาทอาณาจักรนี้
ไอ Orange Fire นี่คือเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาเองใช่ไหมไม่ได้มีอยู่จริงบนโลกนี้เนาะใช่ไหมหรือยังไงเอาก็จะคร่าวๆเนาะสีนี้ก็จะแบบออกแนวไฟลุกเนาะโชติช่วงชัชวาลมากอลังการงานสร้างดีก็ถือว่าสวยครับผมสำหรับสีนี้เนาะก็จะออกแนวนะครับคล้ายรถแห่เทียนเนาะไม่ใช่ <laughs> ก็จะเป็นแบบว่า feel เป็นไฟนะครับก็ถือว่ามีความร้อนแรงเนาะเออดุดันไม่เกรงใจใครนั่นเองกับสีนี่เองสีส้มของเรานี่ครับเออเหมือนชนเผ่าโบราณนี่ครับแต่ดูไปดูมาก็คล้ายรถแห่เทียนเช่นกัน มัน <laughs> ก็สวยสวยสวยเอามาดูกับสีต่อมากันบ้างครับกับสีฟ้านี่ครับมากับธีมท้องทะเลเลยนะคันนี้นี่อลังการเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีครับผมไหนแม่ทัพสีเอ่ยคนนี้ใช่ไหมเอ่ยดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับสีนี้
ในเรื่องของอุปสรรคนะคะ ก็ด้วยความที่เซิร์ฟแอบหน่วงนิดนึงนะคะ ก็เลยวาง prop ซ้อนได้ยากนิดนึงค่ะแต่ก็ยังวางได้ค่ะ
อ่า ธีมเป็นยังไงเอ่ยรอบนี้เราเน้นธีมเป็นยังไงครับ
แล้วก็ส่วน เป็นธีมใต้ท้องทะเลค่ะ หรือว่า The Sea ค่ะ
โอ้ The Sea เลิศอยู่สวยงามครับอ่ะเรามาดูทีละคันกันเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละคันนี้เป็นยังไงบ้างมีอะไรโดดเด่นยังไงไอเชิญเลยครับผมกับคันแรกเลยเนาะกับป้ายขบวนนั่นเอง
ป้ายขบวนนะคะ ก็จะมีความเกี่ยวกับใต้ทะเลค่ะ ซึ่งหนูอยากจะแนะนำมากเลยค่ะ ก็คือจะเป็นแบบพวกปลาหลายๆชนิดค่ะ แล้วก็ปะการังค่ะ
อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยปลาบู่หรือเปล่าหนังปลาบู่ทองเพิ่งจบไปมีปลาบู่ทองด้วยตรงด้านนี้
ก็มีความเอาไทยผสมกับความสากลนิดนึงค่ะ
เออปลาบู่นี่อยู่ในน้ำทะเลด้วยเหรอครับอ่าเงียบคราวนี้ <laughs> แต่งมาแต่งมาแล้วงงเอาเอาไม่เป็นไรครับผมเอามาต่อกันเลยแล้วกันกับข้างหลังนะข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
ตามมานะคะ
ครับอ่ามาต่อเลย
รถคันนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับใต้ท้องทะเลอันแสนกว้างใหญ่ค่ะ
อืมมีอะไรบ้างอ่ะลองลองอธิบายหน่อยใต้ทะเลอันแสนกว้างใหญ่ของเรานี่คือเป็นยังไงเอ่ย
แล้วก็ตรงนั้น เรื่อง ก็จะมีความสวยงามผสมผสานกับความกว้างใหญ่ไพศาลที่ปลาหลายๆชนิดสามารถว่ายน้ำได้อย่างแบบร่มรื่นค่ะ
ร่มรื่น <laughs> อะไรคือปลาว่ายน้ำแบบร่มรื่นครับขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมปลาอยู่ใต้ต้นไม้ร่มรื่นนี่ <laughs> อย่างนี้บอกหรือยังไงโอ้ อะไรใหม่ๆเกิน โอ้ดีดีดีปลาร่มรื่นนะครับมาเย็นฉ่ำอารมณ์ใจมากอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับปลาอะไรแบบนี้เราจะได้ feel ไปอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับกับสีฟ้านั่นเองนะครับธีมปลาร่มรื่นนะครับแต่สีของเรานั่นเองเออก็คือแต่ละคันก็คือทำออกมาได้ดีครับสวยงามมากเดี๋ยวเราจะขับนะครับไปทีละขบวนนะครับด้วยความเร็วที่สิบนะครับหรือว่ารักษาระยะความเร็วไม่มากนั่นเองนะครับไปที่บริเวณด้านนู้นนั่นเองนะครับหลังโรงเรียน Brookhaven นั่นเองอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับขบวนที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมกับขบวนที่หนึ่งนะครับผมอ่าเดี๋ยวรอสัญญาณสักครู่หนึ่งนะครับผมตอนนี้กำลังบินอยู่นะครับอ่ะสัญญาณนะครับกับคิวที่หนึ่งครับผมเริ่มได้เลยครับผมมาแล้วนะครับกับขบวนสีชมพูนั่นเองกับขบวนนะครับผม ชุดจากสมัยรัชกาลที่ห้านะครับโอ้ถือว่าอลังการมากเลยนะครับโดยในธีมภาพรวมของสีชมพูในรอบนี้นะครับจะเน้นไปในทางการนำหอนาฬิกานะครับมาใช้ในการประดับประดาในส่วนของตัวที่เป็นรถขบวนของสีตนเองนั่นเองเออถือว่าสวยมากเลยนะครับมีความ create มากเลยเพราะว่าในส่วนนี้นะครับไม่ได้มี inspiration ที่เด่นมาจากบริเวณตรงไหนเองแต่จะมาจากสมัยรัชกาลที่ห้านะครับนำในจุดที่เด่นนะครับมาทำให้กลายเป็นรถในขบวนสีชมพูนั่นเองครับเป็นสีที่ต้องมีความ create สูงมากเลยนะต้องบอกตรงๆเลยนะครับมากับขบวนสีต่อมาด้วยนะครับสีส้มนั่นเองก็จะมีน้องมาสคอตนะครับเป็นน้องหมีสีส้มนะครับมาในขบวนรอบนี้ด้วยนั่นเองกับสีส้มนะครับ Orange Fire นั่นเองถือว่าเป็นสีที่มีการออกแบบมาได้เหมือนเป็นอาณาจักรแห่งสีส้มนะครับซึ่งมีความร้อนแรงและทรงพลังนั่นเองนะครับด้วยสีที่เลือกออกมาเป็นสีส้มที่มีความแป๊ดปราดนะครับหรือว่าเป็นสีแสดนั่นเองก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่เรียกว่าสวยเลยนั่นเองครับและขบวนสีต่อมานะครับที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือขบวน The Sea นั่นเองนะครับหรือขบวนใต้ท้องทะเลนะครับดินแดนแห่งปลาล่มลื่นนะครับของเรานั่นเองก็จะมีน้องๆนะครับเดินมาอย่างอลังการอู้สีนี้มีดัมเมเยอร์มาด้วยนะเว้ยแอบเลิศไปอีกแบบหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีตัวมีมเนาะนี่เลยมาฝากให้กับเราได้ดูได้ชมด้วยโดยขบวนนี้นะครับก็จะเป็นขบวนเกี่ยวกับท้องทะเลนั่นเองนะครับก็จะเกี่ยวกับปลานะครับเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนะครับที่อยู่ใต้ทะเลนะครับแล้วก็นางเงือกด้วยนั่นเองเป็นตำนานใต้ทะเลของทั่วโลกเลยนั่นเองเออถือว่าสวยงามอลังการมากเลยนะครับของแต่ละสีนะครับเออเลิศมากโดยในส่วนของสแตนเชียร์ของแต่ละสีก็คือทำออกมาได้สวยเหมือนกันเนาะอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของสแตนเชียร์นะครับแต่ในเรื่องของตัวนะครับที่เป็นขบวนต้องบอกเลยว่าแต่ละขบวนนะครับตั้งใจทำกันอย่างมากและถึงที่สุดมากถือว่าสวยเลยโดยต้องขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามาทำวันนี้มากเลยต้องทำทำสวยกันทุกหลังเลยนะครับแต่หลังที่ได้ที่หนึ่งนะครับก็จะมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับซึ่งก็คือสีชมพูนั่นเองนะครับซึ่งเป็นสีที่ได้ที่หนึ่งประจำเซิร์ฟนี้ไปนะครับผมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสีชมพูด้วยนะครับสีนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างที่เรียกว่าสวยเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหทุกคนดูในคลิปก็น่าจะรู้แล้วว่าสีนี้ทำออกมาได้เลิศมากในส่วนของตัวขบวนนะครับคอนเซปต์ชัดเจนแล้วก็สีสันที่เลือกออกมานะครับก็เป็นสีชมพูพาสเทลด้วยนั่นเองนะครับทำให้ขบวนดูน่าสนใจมากขึ้นเนาะในส่วนของขบวนสีส้มเนี่ยใช่ว่าไม่สวยนะครับขบวนสีส้มนี่ก็สวยเช่นกันนะครับแต่อาจจะมีความแบบเออยังไม่ยังไม่สู้ในส่วนของสีชมพูได้สักเท่าไหร่นั่นเองแต่ก็ถือว่าสวยงามเช่นกันครับผมและในส่วนของสีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสีฟ้านะก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่เรียกว่าสวยเช่นกันอ่ะเราจะทิ้งภาพสุดท้ายไปนะครับด้วยภาพที่ขบวนนะครับกำลังเข้าสู่ในส่วนของด้านหลังโรงเรียน Brookhaven นะครับผมแบบนี้เลยสวยๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาทำคลิปแบบนี้ด้วยกันนะครับก็อย่าลืมที่จะกดติดตามนะครับกดไลค์คลิปนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดเข้า Discord ใต้ description ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บาบุยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาทำคลิปด้วยกันเยอะๆนะครับพี่ฟิล์มรอน้องๆอยู่นะครับ